คนดูไวมากๆ สวัสดีสี่สวัสดีสี่พันคนดูนะคะ เริ่มเลยดีไหม สวยมากขอบคุณนะคะ กิจกรรมเมื่อเช้าชอบไหมซิตราเป็นกรรมการนะคะ ไม่รู้ว่าจะ ดุเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าถามจริงๆ พี่ฟ้ายังไม่เข้าขั้นดุนะ ยังถือว่าแบบว่าเป็นเลเวลปกติอยู่นะ บางคนแบบพี่ฟ้าแบบว่า เห็นพี่ฟ้านิ่งๆ พี่ฟ้าดุหรือเปล่าไม่ได้ดุนะ โอเค ทุกคนคะ เราจะไม่รอถึง ห้าพัน แล้วกันเนอะตอนนี้ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วไวมาก ไวมาก โอเค บัตรที่ภูเก็ตนะคะ ใครอยากจะไปเจอคอนเสิร์ตนะคะ เอ็ม จี ไอ X กับ ภูเก็ตนะคะ ก็จะมีบัตรทั้งหมด ห้า ราคาด้วยกันนะคะ ซึ่งราคา อุ้ยสวัสดี ห้าพัน คนดูนะคะ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ด้วยใครแชร์ขอให้เจริญเจริญ ขอให้ร่ำรวย ขอให้ถูกหวย ขอ ขอ
ไม่เปียกไหม
ขอให้หีมึงร่วงเหรอเมื่อกี้คือจะรับผิดชอบยังไง ขอให้ จะรับผิดชอบยังไง กับเหตุการณ์เมื่อกี้ ขออนุญาตนะคะ พี่เต๋า พี่เต๋า พี่เต๋าคนเดียวไม่เกี่ยวกับพี่ฟ้าเราเล่น ขอให้แล้วพี่บอกว่าขอให้หีร่วง
ร่วงอย่างแรง
Oh say hi the fans my Charlie my the fans miss you โอเค กลุ่มปิดยังไม่ได้แจ้งค่ะที่รัก แต่ว่าไลฟ์นี้เดี๋ยวพี่ฟ้าจะแจ้งเรื่องของราคาบัตรก่อน ซึ่งราคาบัตรเนี่ยจะมีสูงสุดเลยก็คือ สามพัน บาทนะคะ แล้วก็ สองพัน บาท แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่ง หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ แปดร้อย นั่นเองนะคะ ย้ำใหม่ ราคาบัตรมีทั้งหมด ห้า ราคาด้วยกัน มี สามพัน สองพัน หนึ่งพันห้า หนึ่งพัน แล้วก็ แปดร้อย นะคะ มี ห้า ราคาด้วยกัน ใครที่อยาก F นะคะ คลิกลิงก์ได้เลยเนี่ย คลิกลิงก์ที่พี่มุกพี่มุกว่ะ
พี่มุกเวอร์
ที่พี่ฟ้าปักหมุดให้นะคะ คลิกลิงก์มันไม่ใช่ระบบดูดนะ ไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขนะคะ ที่เราไม่ต้องพิมพ์ตัวเลข
เป็นไลน์แอด
สวัสดี หกพัน คนดูด้วยนะคะทำไมวันนี้คนเข้ามาดูเยอะจัง พิมพ์ตัวเลขได้ เออไม่ใช่พิมพ์ตัวเลข กดลิงก์ไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ระบบดูดนะ เราจะซื้อบัตรกันผ่านทางลิงก์ไลน์ที่พี่ฟ้าปักหมุดให้นะคะ คลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็บอกเลยว่าอยากจะซื้อบัตรราคาไหน มีราคา สามพัน นะคะ ราคา สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หรือว่าจะเป็น หนึ่งพัน หรือว่า แปดร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งกลุ่มปิดเดี๋ยวเราแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราเอาแค่ราคาบัตรอย่างเดียว ที่พี่ฟ้าบอกว่ามีอะไรสนุกสนุกให้ทุกคนได้เล่นน่ะ มามุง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  สนุกสนุกให้เล่นก็คือเราจะมีนี่เป็นการ์ดให้ทุกคนได้เล่นนะคะ สุ่มกันซึ่งหนึ่งซองนี้ราคา สองร้อยห้ ห้าสิบ บาท ถ้าใครได้ดูที่พวกเราไปถ่ายกันมานะ ก็จะมีลุคแบบฮูลาฮูลาฮูลาลาลาไปทะเลเป็น feel แบบน่ารักน่ารัก ซึ่งที่ถ่ายไปก็จะมีเอ่อพี่ฟ้าชาลอตมีสแน็คมีอุ้มนะคะ ถ่ายด้วยกัน ซึ่งจะมีทั้งแบบคู่แบบเดี่ยวแล้วก็แบบกรุ๊ปนั่นเอง แต่ว่าความสนุกที่รักมันอยู่ตรงนี้ เราจะไม่รู้หรอกว่าในเนี้ย เราจะใส่รูปใครไปบ้าง หรือว่ามันจะมี
อืม
secret อะไร การ์ดจะมีสามแบบ มีการ์ดเงินนะคะ
การ์ดทอง
การ์ดเงิน การ์ดทอง แล้วก็การ์ดเพชร ไม่ใช่การ์ดเงินสิ จะเป็นการ์ดเพชร
การ์ดทองอ่ะ
แล้วก็การ์ดทอง แล้วก็ secret secret นี่คือเราไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหน พี่ฟ้าก็ไม่รู้เพราะมันอยู่ในซอง ไม่มีใครอาจรู้ได้ แต่ว่าใครที่ได้การ์ดทอง ใครที่ได้การ์ดทองลักษณะแบบนี้นะคะ ใครที่ได้การ์ดทองแบบนี้จะได้สิทธิ์ วี ไอ พี ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวที เพราะมีแค่ร้อยใบเท่านั้น การ์ดทองจะมีแค่ร้อยใบเท่านั้น จะได้สิทธิ์ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวทีนะคะ ส่วน secret นี่พี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะได้สิทธิอะไรก็ต้องมาลุ้นเอานะคะ อาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็การ์ดเพชรนั่นเองนะคะ มาพี่ฟ้ามีสองซองในวันนี้ อันนี้เราจะมาลุ้นกันเป็นตัวอย่างให้ดูว่า เปิดมาแล้วมันจะเป็นเช่นไร พี่ฟ้าเช็ดกล้องหน่อยโอเค ขอทิชชู่หน่อย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณเลยนะคุณเบนซ์น่ารักสุดๆเลย นะ
เมื่อกี้แหละ
เรากำลังพูดว่าขอให้ ขอให้
มันเกิดจากเหตุการณ์เมื่อกี้
ขอให้อ่ะ ไปเจอกันเยอะๆนะพี่ฟ้าอยากให้ไป โอเค พร้อมไหม เดี๋ยวซองแรกเรามาลุ้นพร้อมกัน ห้าพัน กว่าคนดูนี้นะคะเหลือบๆ หกพัน เรามาลุ้นกันว่าซองแรกที่พี่ฟ้าจะลองลุ้นดูเป็นตัวอย่างให้ดู test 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 ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนซื้อไปก็จะได้เป็นซองแบบนี้เราไปลุ้นเอาภาวนาให้ได้การ์ดทองกันนะ จะได้ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวที เอ้ย มีการ์ดทองปะ
ใช่อุ๊ย
เฮ้ยแล้วทำไมหนูได้เลยอ่ะ
พี่ฟ้าได้การดอง
แล้วหนูได้ขึ้นถ่ายรูปบนเวทีปะ หนูจะได้ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวทีดิ เนี่ย เนี่ย นี่ไม่รู้ไม่มีใครอาจรู้ได้นะ เพราะมันอยู่ในซอง ต้องฉีกเอา เฮ้ย ซึ่งอันนี้นะคะว้ายไม่ให้ดู ให้ลุ้นก่อน ใบแรกนะคะ นี่ โชคดีมากได้แบบกรุ๊ปก็คือสี่คนเลยนะคะ มีสแน็คพี่ฟ้า
อุ๊ยน่ารักมาก
ชาลอตแล้วก็อุ้มนั่นเองนะคะ นี่เป็นกรุ๊ปเลย น่ารักสุดๆเลยนะคะ ใบแรก ใบที่สองนะคะ ก็เป็นรูปเดี่ยวของน้องสแน็คนั่นเองนะคะ และใบที่สามแฟนคลับอิงลอดนะคะ จิ้นกันให้สะบัดเลย ฟินสุดๆนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นของสาววายทั้งหลายนะคะก็จะลุ้นมาก
มันจะเป็นมันจะเป็นแบบเรืองเรืองอ่ะมันจะใช่มันจะพิเศษกว่า
ซึ่งมันจะอุ้ยอันนี้มันจะ อันนี้มันเป็นการ์ดทองนี่
ใช่
ก็คือใครได้ใบแบบนี้ไปนะคะ เท่ากับว่าได้สิทธิ์ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวที เพราะว่าในซองแบบนี้จะมีการ์ดทองแบบนี้แค่ ร้อยใบเท่านั้น
ใช่ต้องสุ่มเอา
ร้อยใบเท่านั้นใครยังไม่ได้ F รีบคลิกลิงก์ไปเลยแล้วบอกว่าซื้อสั่งซื้อเอ่อการ์ดค่ะสองร้อยห้าสิบบาทสวัสดี เจ็ดพัน คนดูด้วยนะคะเห็นปะมันจะมีความวาวไม่เหมือนใบอื่นสมมุตินี่นะอันนี้คือการ์ดธรรมดาเห็นปะมันจะไม่มีความวาวแต่การ์ดทองมันจะมีความวาวแบบนี้นะคะซึ่งการ์ดทองใบนี้เป็นรูปพี่ฟ้าและชาลอตนั่นเองนะคะส่วนใครที่อยากได้รูปเดี่ยวของพี่ฟ้า เซตนี้น่ารักมากเลยนะคะแต่งเป็น cover เป็นสาวชาวเกาะนะคะหรือว่าที่มาของน้องเต้าหู้นั่นเองนะลุคในวันนั้นนะคะน่ารักสุดๆเลยพวกเศร้าดูสินะคะซึ่งซองเมื่อกี้นี้ที่พี่ฟ้าเปิดพี่ฟ้าได้มาสี่ใบด้วยกันเก็บไว้นะมันเป็นของแบบ limited นะคะ นี่นะคะก็พวกเราก็ตั้งใจถ่ายกันมากๆในวันนั้นนะคะนี่
ซองละ
ซองละสองร้อยห้าสิบนะคะ ฮะ หรอ อ๋อโอเคเป็น ซี จี ซี จี นะคะ
ซองละสองร้อยห้าสิบ
มาลุ้นกันต่อไปค่ะในระหว่างนี้นะคะอย่าลืมนะ ในระหว่างนี้อย่าลืมนะ คลิกลิงก์เพื่อซื้อบัตรด้วยบัตรมีห้าราคาค่ะมี สามพัน นะคะ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วก็แปดร้อยบาทสิทธิก็คือเอาจริงๆนะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แล้วแต่เลเวลของราคาบัตรนั่นเองนะคะต่อไป ซองต่อไปเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันสนุกว่ะเอ้ยมันสนุกเหมือนกันนะ
ซื้อซื้อการ์ดได้ที่ลิงก์เดียวกันนะคะ
วิน่ารักมากชอบรูปนี้มากเลยอ่ะขอได้ปะ
อุ๊ยมี secret ด้วย
อุ้ย โอ้โหแล้วรูปก็ secret ของจริง แล้ว secret ได้อะไรอ่ะ
secret ก็คือจะผลิตน้อยกว่าอันอื่นจะหายากมาก
เป็นรูปที่ไม่ได้มี
ใช่ จะหายากมากเพราะว่าจะผลิตน้อย
อ๋อคือใบที่มี
มาก
secret เนี่ย มันไม่ได้มีสิทธิอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นรูปที่เราผลิตน้อยที่สุด
ๆใช่
ในอัลบั้มถ้าเอามาทำเป็นการ์ด
ใช่มันจะน้อยมากมันจะหายากสุด
ซึ่ง secret นั่นก็คือเดี๋ยวให้ดูรูปทีหลัง อุ้ยอันนี้มันดีจังเลยอะมีรูปเดี่ยวหนูสองใบเลยนะคะมีรูปคู่เอ่อรูปหมู่รูปหมูนะคะสี่คนแล้วก็นี่รูปคู่ของอุ้มแล้วก็สแน็คนะคะแล้วก็รูปเดี่ยวพี่ฟ้าชอบรูปนี้มากเลย สวยอะชอบรูปนี้มากเลยอะแล้วก็ secret เขาจะเขียนไว้เลยว่า secret เป็นรูปนี้มัน เฮ้ยมันเซ็กซี
ๆโอ้ย่
มันมี infinity ว่ามันคือฮุลลาฮุลลาฮุลลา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 นะอันนี้ก็เป็นรูปที่แบบว่าผลิตน้อยนะคะ
สวยมาก ผลิตน้อยหายาก
ใน ในในบรรดาทั้งหมดที่เราถ่ายมาเฮ้ย
อ่า ซึ่งในซึ่ง secret ก็จะมีรูปเอ่อทั้งสี่คนนี่แหละสุ่มสุ่ม
ตั้งใจปะคะน้องล็อกหรือเปล่าน้องเอาใบการ์ดทองและ secret มาให้พี่น้องน้องล็อกหรือเปล่า
ไม่ทราบเลยค่ะทีมภูเก็ตส่งมาอย่างนี้เลยค่ะ
ล็อกมงหรือเปล่าอันเนี้ยเพราะได้ทั้งการ์ดทองแล้วก็ได้ทั้ง secret ได้ทั้งการ์ดทองแล้วก็ secret เลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็แล้วก็ทุกคนสามารถซื้อการ์ดได้ที่ลิงก์เดียวกันกับซื้อบัตรได้เลย
อ่านะคะ ซึ่งแต่ละแต่ละซองเราไม่รู้หรอกว่าจะได้รูปใครบ้าง รูปเดี่ยวรูปคู่ของใครบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็ฝากด้วยละกันเนาะอย่าลืม เอฟ บัตรกันเยอะๆอยากให้ไปเจอ เพราะว่าเพลงเนี่ยก็จะเป็นเพลงแนวแบบสนุกสนานเพลงแนวใหม่ เพราะเขา list มาเลยว่าเขาไม่อยากได้เพลงแนวแบบว่า แปดสิบ เก้าสิบ อยากได้เพลงสมัยใหม่ ทีนี้ก็อยากให้ทุกคนไปสนุกกันเยอะๆ เพราะวันที่ สิบเก้า จริงๆก็เป็นรอบขวัญใจภูเก็ตก็ไปจริงๆไปกันตั้งแต่ตั้งแต่ที่ฟ้าไปตั้งแต่ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็น่าจะกลับประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ก็ไปให้กำลังใจพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆได้เนาะซึ่ง ปกมันเซ็กซี่ป่ะ ดวงดีมากอะไรอ่ะ เปิดมาได้ทั้งไอ้นี่
สวย
secret แล้วก็การ์ดทองเดี๋ยวเอาการ์ดทองมาโชว์เขาอีกทีหนึ่ง
การ์ดทองสวยมาก
การ์ดทอง
การ์ดซื้อได้ในลิงก์เหมือนกัน
ก็เหรอคนอื่นก็ได้การ์ดทองเหรอ ที่เขาไลฟ์กันมา
ไม่ถึง หรอ
ที่เขาไลฟ์ไป
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแฟนคลับบอกว่าตอนนี้ก็เหลือเก้าสิบเก้าใบแล้ววันนี้
อุ๊ย ตายละ
หนูไปแจกดิ
แต่รูป secret น่ารักจริงนะ ป secret เลย
แจก ศพ
secret ก็คือจะผลิตน้อยเป็นรูปที่แบบ
แจกแฟนคลับ
เป็น rare
อันนี้ให้หนูเลยปะ
ให้เลย
เดี๋ยวเราไปแจกแฟนคลับ
เวอร์มาก secret เวอร์มาก
แฟนคลับที่มาหาในวันนี้เดี๋ยวไปแจก
น่านเป็นไงล่ะ
เนี่ย
โชคดี
ใครมา ซื้อ แจกแต่ไม่มาภูเก็ตก็ไม่ได้
ซื้อซื้อบัตร ต้องซื้อบัตรด้วย
ไปลุ้นเพลงใช่ไปลุ้นกันไปให้กำลังใจนะคะ ก็มีมากหน้าหลายตาอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นพี่ฟ้านะคะ แล้วก็มีบรรดาน้องๆ เอ็ม จี ที นะคะ มากมายไก่กองไปให้กำลังใจกันได้ คนไม่ได้ซื้อไปได้ไหมหมายถึงไม่ได้ซื้อบัตรเหรอคะถ้าไม่ได้ซื้อบัตรน่าจะเข้างานไม่ได้นะคะที่เราต้องซื้อบัตรนะบัตรก็มี สามพัน นะคะ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะใครงบน้อยก็แปดร้อยก็ได้นะคะถือว่าแบบว่าไปร่วมอยู่ในบรรยากาศความสนุกด้วยกันนะคะ
ดูโซนดูดูดูอย่างอย่างสามพันอย่างเงี้ย เหลือแค่สิบแปดที่เท่านั้น
อืม ตอนนี้ สามพัน เหลือ สิบแปด ที่ และบัตร สองพัน เหลือ ยี่สิบห้า ที่นะคะแต่ว่าบัตร
ส่วน
สองพัน เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม โซนด้วยกันนะคะ แต่ละแต่ละโซนเหลือไม่ถึงไม่ถึง สี่สิบ ที่แหละพี่ฟ้าว่านะคะ
ไม่ถึงไม่ถึง
และบัตร หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ หกสิบ ที่ด้วยกันนะคะ บัตร หนึ่งพันห้าร้อย มีทั้งหมด สอง โซนด้วยกันนะคะ บัตร หนึ่งพัน มีโซนเดียวค่ะ หนึ่งพัน ตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งร้อย กว่าที่นั่งนะคะ แล้วก็บัตร แปดร้อย มี สอง โซนด้วยกันนะ บัตร แปดร้อย ก็เหลือประมาณ ร้อย กว่าที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อกันเยอะๆ ยังมีที่เหลืออีกเกือบเกือบ หนึ่งพัน ที่นั่งนะคะ จุคนได้เยอะมากๆเลย ใครที่อยากจะไปนะคะ ก็แนะนำให้ชวนเพื่อนๆไป สนุกด้วยกันนะคะ สถานที่ก็คือ
เหลือน้อยมาก
สี่พันที่นั่ง ตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งพัน
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงหนึ่งพัน
ไม่ถึงห้าร้อยด้วยมั้ง
ไม่ถึงห้าร้อยนะคะ บรรจุคนได้สี่พันที่นั่งนะคะ หอประชุมสะพานหินนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ ใครอยากไปก็ไปได้นะ เดี๋ยวเราไลฟ์อีกประมาณสัก สิบห้า นาที พี่ฟ้าก็จะลงไลฟ์แล้ว เป็นไปได้อยากให้ทุกคน F ตอนที่พี่ฟ้าไลฟ์นี่แหละนะคะ เพราะว่าเราสงสัยตรงไหนก็จะได้ถามสอบถามได้เลยเกี่ยวกับคอนเสิร์ตเกี่ยวกับใด ๆนะคะ มีกลุ่มปิดไหมคิดว่าน่าจะมีแต่ว่าเรายังไม่ได้ตกลงกันคือเราอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็อยากจะดูจำนวนคนที่มาหาเราหน้างานจริง ๆ ว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะพี่ฟ้าขอรูปการ์ดสีทองหน่อยได้ไหมได้เลยนะคะ การ์ดสีทองเป็นแบบนี้ นะคะนี่การ์ดสีทองเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นการ์ดธรรมดานะคะ การ์ดธรรมดาก็จะมีแบบมากมายนะคะ ซื้อแล้วค่ะพี่ฟ้าสามพันหน้าเวทีเลยเลิศเลิศเลิศนะคะขอบคุณจริงๆอ่ะไม่ต้องเป็นแฟนเป็นแฟนคลับของน้องๆรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนชื่นชอบไปให้กำลังใจแล้วก็ไปร่วมสนุกได้เพราะน้องๆก็ต้องไปคอนเสิร์ตอยู่ดีพี่ฟ้าคิดว่าน้องๆก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมของคอนเสิร์ต เอ็ม จี ไอ เหมือนกันนะคะ สวัสดีครับคุณอิงฟ้าที่รักเคารพนับถืออย่างสูง สวัสดีนะคะ เออ สวัสดีค่ะ I love you พี่ฟ้า love you too guys
มากเลยอ่ะ
love you too guys เราจะชวนเขามาซื้อบัตร inter fan ก็มาซื้อได้ปะ
จิ้มลิงก์ได้เลย
In so my inter fan if you want to join come to uh, concert Phuket you can buy ticket click link under
อืม
click link and then buy ticket easy see you รอถ่ายรูปบนเวทีเจอกันนะได้เลยค่ะ แสดงว่าน้องคนนี้ได้ได้การ์ดทองไปแล้วนะคะ พี่ฟ้าถึงสนามบินภูเก็ตกี่โมงไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรอเขาแจ้งอีกทีนึงนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะให้มารับมาส่งหรือเปล่าหนึ่งเป็นเรื่องของการจราจรสองเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะ การ์ดมีขายไหมมีค่ะที่รักกด
ลิงก์เดียวกันเลย
ลิงก์ได้เลยนะคะ มันจะเด้งไปที่ไลน์พอมันเด้งไปที่ไลน์ก็บอกว่าขอซื้อบัตรสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ได้เป็นซองแบบนี้ในซองมีสี่ใบ เป็นการ์ดเป็นการ์ดนะคะ
แกรน
ชอบมากขอบคุณนะคะ พี่ฟ้าน้องข้าวหอมรอ หนูกำลังไปได้เลยเจอกันนะคะ
แค่ลิงก์
ส่วนวันนี้ใครอยากจะมาเจอพี่ฟ้านะคะ ก็มาเจอได้ที่โรงแรมสวิสโฮเทลวันนี้อยู่ถึงห้าหกโมงเย็นเลยนะคะ มาเจอกันได้นะ มาให้กำลังใจน้องๆได้ แต่ว่าระมัดระวังในเรื่องของระเบียบ แล้วก็ระวังจะขวางทางแขกท่านอื่นที่เข้าออกเข้าออกโรงแรมด้วยนะคะ I don't have money พี่ฟ้า It's okay never mind don't worry นะ You can see next
นี่
Have a good day. Cannot let go line เขาบอกว่าเขาไม่สามารถ you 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 load application line already ช่างมันเถอะ บิวเพลงได้ไหม เพลงก็จริงๆเป็นเพลงแนวแบบสนุกสนานก็ครบรสแหละนะ รู้สึกว่าแบบว่าภูเก็ตเขาก็จะเสิร์ฟ สาววายเต็มที่สำหรับคอนเสิร์ตนี้พูดได้เลยว่าสาววายน่าจะฉ่ำอยู่ดูจากเพลงแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
นี่ แล้วก็ใครได้การ์ดอะไรอย่างงี้เขาก็จะไปเล่นแท็กกัน
เขามีแท็กด้วยแฮชแท็กการ์ดแกรนนะคะ
ใช่เป็น ใช่
การ์ดภาษาไทยแล้วก็แกรนภาษาอังกฤษนะคะ
ไปอวดกันได้
เออไปอวดกันได้ว่าใครได้อะไรอะไรยังไงนะ กลุ่มปิดยังไม่แน่ใจ กลุ่มปิดพี่ฟ้ายังไม่แน่ใจเลยบักเข้มเบะบัก
มันคือสุ่ม
เข้มเบะบัก So pretty พี่ฟ้า thank you so much thank you my the fans นะคะอ่ะใครมีอะไรจะถามไหมเดี๋ยวพี่ฟ้าจะลงไลฟ์ไปแล้วนะคะ
ซองหนึ่งมีสี่
เดี๋ยวย้ำให้อีกรอบหนึ่งสถานที่จัดงานคือหอประชุมสะพานหิน หอประชุมสะพานหินนะคะ ที่ภูเก็ตบรรจุคนได้สี่ที่นั่งนะคะคอนเสิร์ตสี่
สี่พัน สี่ที่นั่งก็คือครบแล้วนะนักร้องสี่คน
สถานที่คือหอประชุมสะพานหินนะคะ บรรจุคนได้สี่พันที่นั่งนะคะ
น่ารัก
แล้วก็คอนเสิร์ตนี้นะคะ แน่ๆก็คือนี่ศิลปินหลักเรานะคะ ส่วน guest รับเชิญไปลุ้นเอาว่าจะมีใครบ้างนะคะ บางอย่างอยากเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ด้วย แล้วก็บางคนอาจจะรู้แล้วว่ามีใครก็อิบอิบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ราคาบัตรมีทั้งหมด ห้า ราคาด้วยกัน มี สามพัน บาท สองพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ แปดร้อย นะคะ ซึ่งแต่ละบัตรนะคะก็จะมีตอนนี้เหลือไม่ถึง หนึ่งพัน ที่นั่งแล้ว เหลือไม่ถึง ห้าร้อย ด้วยนะคะ ก็ความ วี ไอ พี ก็คือเราก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าความใกล้ไกลได้ใกล้ชิดกับศิลปินมากน้อยเพียงใดก็อยู่ที่ราคาบัตรด้วย แล้วก็เรามีอะไรอะไรให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนุกก็คือเป็นซองการ์ดแบบนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีทั้งหมด สี่ ใบด้วยกัน จะมี สาม แบบก็คือการ์ดเพชรนะคะ secret แล้วก็การ์ดทองนะ ซึ่งการ์ดทองเนี่ยจะมีแค่ร้อยใบ ร้อยใบนี้จะได้ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวเวเอ่อเวนเวทีนะคะ ส่วนในการ์ดเนี่ยใครจะได้รูปอะไรไปก็ไปลุ้นเอา แล้วก็จะมีแบบเล่นๆก็คือการ์ด secret ซึ่งจะมีผลิตน้อยที่สุดในบรรดาที่ถ่ายมานะคะ ก็จะเป็นรูปที่อาจจะมีความเซ็กซี่ หรือว่ามีความสวย อย่างเช่นรูปพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตเป็นรูปแบบแบบว่าแนวสนุกสนุกนะคะ น่าจะประมาณ สอง ชั่วโมงได้แหละนะคะ สองชั่วโมงได้ ส่วนกลุ่มปิดตอนนี้เรายังไม่มีคำตอบให้ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งเพราะเราก็อยากให้ทุกคนไปหน้างานกันเยอะๆ เพราะเราก็อยากให้ไปลุ้นดูว่าแบบเออ เพราะว่าถ้ามีกลุ่มปิดตอนนี้เราประกาศไปปุ๊บบัตรที่มาหน้างานจะขายไม่ได้นะคะ เพราะคนก็จะไปรอซื้อในกลุ่มปิดเอา เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามไหม คลิกลิงก์ได้เลย ไม่ต้องพิมพ์รหัสนะคะ หลังจากพี่ฟ้าไลฟ์จบไปแล้ว ทุกคนก็สามารถทักแบบว่าเอ่อลิงก์ลิงก์ได้เลย
ใช่ลิงก์ลิงก์จะปักอยู่ที่แคปชั่น ลิงก์จะปักอยู่ที่แคปชั่นของคลิปนี้นะคะ
แคปชั่นสมมุติว่าไลฟ์นี้ finish ไปแล้วนะคะ ลิงก์จะอยู่ที่แคปชั่นของไลฟ์นี้ ทุกคนก็กดลิงก์ได้เลย มันก็จะเด้งไปที่ไลน์แล้วก็บอกความต้องการเนาะว่าเราอยากซื้อบัตรซื้อการ์ดซื้ออะไรก็ว่ากันไปนะคะ และเดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์พี่ฟ้าฝากทุกคนไปช่วยให้กำลังใจไปลุ้นด้วยว่า T-pop เอ็ม จี ไอ ของเราในปีนี้ที่จะเข้ารอบ ยี่สิบ คนมีใครบ้าง รักใครเชียร์ใครอย่าลืมไปให้กำลังใจในไลฟ์เยอะๆนะคะ ส่วนพี่ฟ้าก็เดี๋ยวเราได้เจอกันอาจจะอยู่ในช่วงที่เขาประกาศด้วยนะคะ โอเค ทุกคนน่าจะ finish เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยาก F นะคะ ฝาก F ย้อนหลังได้นะคะ Say hi มากิตาฟิลิปปินส์เมียนมา Say hi Interfans miss you so much นะ Hope you guys come to join concert ภูเก็ตนะ We love you from Interfan love you too guys ขอบคุณนะคะ ส่วนวันนี้ใครอยากจะมาหาที่ Swiss Hotel นะคะ มาเจอได้อยู่ถึง ห้าหกโมงเย็นเลยนะคะ รักทุกคนมาก ๆ ฝาก F บัตรย้อนหลังด้วยชวนเพื่อนกันมาเยอะ ๆ นะคะ บ๊ายบาย